วันนี้ทีมไข่ดาวครับ
มันในทีมทุกคนเป็นคนพิเศษ
เมลอนไม่ไข่
ปิดไม้
ผมมี
ใช้ได้เลยครับ เปิดมาตาแรกก็เป็นกับบักกิ้วเลย ดูสิเฮียมากันเยอะเหลือเกินเอากิ้วเอา ลงท่อคู่เราจะซาโบอะไรกันต่อดี ซาโบไฟอีกรอบ โอ้แก้ไฟกันโคตรไวอ่ะ เฮ้ยเกือบแล้วกู อุ้ย
โอ้
No my bro
ใคร
มีหน้ากูได้ยินเสียงมันกรี๊ดอยู่เมื่อกี้แวว
กรี๊ดเลยอะ เจอศพตรงไหน
ทำไมอะ
เจอห้อง Clean Filter O2 ครับ
พี่ปรินผมเชื่อใจพี่ได้ไหม
มึงเดินกับกูถ้ามึงจะตายมึงตายไปแล้ว
โอ้โห
งั้นผมคิดว่าพี่วิกเป็น
ทำไมอ่ะ
ตอนพี่วิกเดินตามอ่ะตอนแรกเหมือนตัวเองอ่ะจะทำเหมือนมี quest แต่ไม่มี quest เลยเดินขึ้นไปเดินกลับเดินยึกเดินยักเดินตามผมหลอกไปซ้ายเดินตามซ้ายผมกลับไปขวาก็เดินตามมาอีกพี่วิกหมดตัวเองไหมพี่
จะบ้าหรือไงเราไม่ได้เป็น
กิ้วสารภาพมาเหอะ
ทำไมเป็นคนอย่างนี้โหวตพี่ปิ้นแม่ง
ใส่นัวกันเหรอ
กิ้วพี่เห็นชื่อเราเป็นสีแดงอ่ะ
เฮ้ย
นิสัยไม่ดี
โอ้โห
เอาพี่วิกบ๊ายบาย
กูเฉยกูเฉย
ใช่ไหม
เฮ้ย
ใช่
ไอ้อะ
กิ้วฝากต่อด้วยอ้าวปิดไฟให้แล้วรู้เยอะรู้เยอะรู้มากรู้ไม้ อุ้ย
เมื่อกี้มีคนล็อกห้อง Electric Room อ่ะ
ใช่คือติดอยู่ข้างใน
พี่ต้องติดอยู่กับใครรู้ไหม
กิ้วอะอยู่ข้างใน
ครับ
งั้นเราจะยังไม่โหวตใครนะแต่ผมสงสัยพี่กิ้วเฉยๆนะ
โอ้ยฉันใส่นานแล้วใส่นานแล้ว
ทำไมทำอย่างนี้อ่ะ
แหมวิ่งสติ๊กเลยนะ อุ้ย
ต่อไม่เสร็จหรอนะไฟอ่ะ
ผมคิดว่าเป็นพี่กิ้วนะแต่ว่า quest ผมมาเหลือเยอะมากเลย
พี่กิ้วเหลือเยอะไหมครับ
คือยังไม่ได้ทำสักทีอะเดี๋ยวไฟก็ขึ้นนะเดี๋ยวไฟก็ขึ้นเนี่ย
จะไปทำได้ไงในเมื่อทั้งหมดมันเป็น quest ฆ่าคน
ผมรู้แค่ว่าคนกด sabotage อะคือพี่วิกกด sabotage แบบรัว
รัว
มันก็ต้องเป็นพี่วิกอยู่แล้วพี่มันตายไปแล้ว ถ้ามันใช่อะนะ
ๆโหวตพี่กิ้วเลย คนร้ายก็คือแกไงล่ะ
แกเนี่ยเป็น
โดนบอสหลอก
เราอ่ะน่าสงสัยสุดเลยบอกให้
โอ้ยนานจังอยู่ ช่วย
เจอตรงเปิดเกาะข้างล่างอะครับ
เดินมากตีจะกดพอดีตีกดก่อน
มอสอยู่ไหนเนี่ยมอส
มอสเพิ่งออกมาเจ้าห้องแอดมินเดินมา commu เพราะว่ามีคน sabotage
ก่อนหน้านี้กิ้วออกมาจาก med bay กับเจเล่กับพี่กำกับพี่ปิงตรงไหนวะ
ผมคิดว่าน่าจะเป็น
ต่อสายไฟ
ศพน่าจะอืดนานแล้วนะที่เป็น
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะนี่ปินตายใช่ไหม
ใช่
คิดอะไรมากอ่ะ
skip เหรอใจร้ายแรงมากเลย
โอเคโอเคอ่ะเป็นแล้วเลย
พี่กำแน่
ๆเอาเลย
ไม่มี
ต้องไปด้วย ไปห้อง commu กันหมดนี่แหละ ที่คาเฟ่เฮ้ย โอ้โหไอตีไอตัว report
ว้ายทำไมง่ายจังเลยอ่ะแบบ
ทำไมอ่ะ
ไม่ไหวเลย
ทำไมอ่ะ
เดินมาด้วยกันแล้วเขาทำเป็นกดเอ้ยเรื่องกดกันกด เดินแล้วเดินไปรวมก่อนด้วยแล้วค่อยกลับลงมากด
ต้องทำอะไรล่ะ
ฮะ กูเป็นอีกแล้วเหรอ ไฟแม่งก่อนเลย มา อุ้ย
มีอะไรจะสารภาพไหมครับพี่กรรมใดใครก่อ
ทำไมทำอย่างนี้
ทำไมกำพล
ต่อหน้าต่อตา
พี่กามไอ้เหี้ยแล้วกูวิ่งกับมึงมาตลอดทาง ปากกูปะเนี่ย
พี่กำไม่ปิดไมค์อยู่ค่ะพี่กำจะยอมรับแบบใบ้ๆเนี่ย
ไม่หรอก
เออเมื่อกี้พูดไปแล้วบอกโอ้อ่ะกิ้วฝากด้วยนะ
อะไรวะ
ปาก
อ้าวเฉลยว่ะอ้าว
พี่ทำอะไรไม่ได้แล้ว
ผมโหวตประดิษฐ์
เรื่อยไปแล้ว
จริงๆเราเป็นมอส
สวัสดีครับ
มันพูดอยู่นี่ไง
ใจร้อนเกินไปพี่ใจร้อนเกินไป เฮ้ยยา
โอ้ยใครเนี่ย
เฮ้ยยาพรินซ์คุณ
ตายที่ไหนคะตายที่ไหนคะ
อยู่ตรงที่ทิ้งขยะด้านล่างจ้ะ
น้องมอสหรือเปล่าน้องมอสเพิ่งเดินสวนกับกิ้วไปตรงห้องคอม
มอสไม่ได้เลย
ขยะเหรอ
ลงไปข้างล่างสิ
ผมเพิ่งวิ่งผ่านขยะมาเท่าที่ผมเห็นเนี่ยผมเห็นพี่วิก
เดินผ่านมาทางนั้น
ใช่ผมตอนนี้ผมก็สงสัยพี่วิกอยู่
แล้วก็เห็นว่ามี quest ก็เลยจะกลับไป
เขาไม่รู้เขามาจาก commu เขาเห็นน้องมอส
ถ้าเสร็จแล้วเดินกลับไป report หรือเปล่า
quest นี่คือฆ่า survivor หรือเปล่า
พี่สงสัยพี่วิกเพราะว่าตอนแรกอะกลัวโดน double kill ไงแต่ว่าพอดีว่ากด report ไว้ไว
เอางี้
ก็เลยจับ
อยู่ตรงไหนกันบ้าง
เขากำลังเดินผ่านหน้าห้อง commu สวนกับน้องบอน้องอะไรวะน้องมอสแล้วน้องมอสมีท่าลังเลตอนสวนฉันฉันแบบมีอะไรเกิดอะไรขึ้น
ผมไม่มีความลังเลอะไรเลย
เธอเดิน
ผมมาจากแอดมิน
เธอเดินยึกยักยึกยักยึกยักแล้วตกลงพี่วิกตายใกล้ๆแถวนั้นปะใช่ปะ
พี่ปิ้นกูยังไม่ตายกูยังไม่ตายใจเย็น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 นะใจเย็นนะ
สวดผิดคน
เห็น
ผมสงสัยพี่วิก
ใช่ผมก็สงสัยเหมือนกัน
กูอีกแล้วเหรอ
ผมเห็นพี่อยู่ตรงห้องถังขยะ
เอ้า
คือไม่ใช่พี่เจเล่แน่ๆพี่เจเล่อยู่แอดมินกับผม
เดินมาจากไหนอะ
เดินมาจากทางห้องคอมมู
ไม่ยังไงก็เป็นพี่วิกเพราะพี่วิกไม่ไปช่วยแก้ออกซิเจนเลยทุกคนเขาไปแก้กันหมด
แก้อยู่กับเจเล่ไง
7 วิ 6
ไอ้บ้า
4
แก้อยู่
3 2
ผม skip
ไม่โหวตไม่ได้แล้วมันไอ้นี่แล้ว
เฮ้ย รอดไปได้ ยืนเรียงกันทำไม อุ้ย
มีใครมี quest รูดบัตรบ้างครับ
ผมครับ
ไม่รู้
ไม่มีครับมีแต่ quest ห้อง commu
เพิ่งจะรูดเสร็จเนี่ย
ไม่ผมไม่มีนะรูดบัตรอะ
เขาไม่รู้อ่ะเขายังไม่ได้ดูเลยว่ามีเขารู้แต่เขามีโหลดไฟล์
ถ้าแบบนี้ไม่ได้มีรูดบัตรทุกคนอ่ะถ้ามีก็ต้องมีทุกคนไม่ใช่
เหมือนจะไม่ใช่นะครับ
แต่ผมไม่มีนะ
ก็คือตอนนี้ฆาตกรเหลือคนเดียว
แต่ได้
quest ผมก็ยังเหลือเราจะทำ quest กันก่อนไหมเพราะฆาตกรเหลือคนเดียว
ได้
quest ผมเหลือแถวแถวขวาหมดเลย
ได้ก็ไปเดี๋ยวไป stick กันของผมมีเนี่ยรูดบัตรเอ้ยไม่ใช่รูดบัตรเสร็จแล้วแล้วก็เดี๋ยวจะไปทาง
อันนี้
โอ้ยเล่นยากจริงโว้ยตายจริงโว้ยโดนลุมแล้วโว้ยขาแม่งจริงเลยเอาฮาดีกว่า กลัวฮาเลย ใส่ไม่สนเลยสัตว์
ต้องเป็น self-report แน่ๆเลย
ตรงที่ทิ้งขยะครับ
ต้องเป็น self-report แน่ๆเลยเพราะว่าเมื่อกี้มอสยังเดินตามผมมาหลัดๆอยู่เลยอยู่ๆมอสก็ตาย
ทิ้งขยะอีกแล้ว
ไม่เห็นอะไรเลยต้องเป็นแครอทแน่
ๆต้องเป็นแน่ๆถ้าไม่ใช่ทุกคนประนามผมได้เลย
ประนามได้เลย
ของจริง
ๆอ่ะโกรธให้
สามเลยเหรอ
ไม่เป็นไร
พี่วิกมือลั่นปะ
เดี๋ยว
ไอ้ตั้มมึงเฉลยเหรอมึงเฉลยเหรอ
เอ้
ไม่ได้มือลั่นแต่กูอ่ะมันไส้
ไม่ลั่นล็อกโดนผมจับได้ตั้งแต่แรกน่าจะเคส
ไม่ได้หมั่นไส้จริงๆอ่ะระยะค่ากิ้วถึงก่อนแต่ไม่เอากูรอก่อนเลยรอก่อนเลยเมลอนก่อนเลย
เงียบ
วันนี้เป็นบ่อยอ่ะวันนี้เป็นบ่อยจนน่ากลัววิ ไอ้ต้อง
โอ้
โอ้โห
ไว
ต่อหน้าต่อตา
ครับเกมไวเกิน
ที่ไหน
ห้อง navigation ครับเดินเข้ามาปุ๊บผมเลื่อน target เสร็จปุ๊บต่อหน้าเลยอ่ะ
ใครอ่ะ
ต่อหน้าหมายถึงว่าเห็นศพต่อหน้า
เห็นศพหรือเห็นคนฆ่ากัน
ต่อหน้า
ศพนอนต่อหน้าเลยอ่ะ
โอ้พี่ปรินไปไหนวิ่งไปไหนอ่ะตั้งแต่เริ่ม
ซ้ายครับ
งั้น
ใครมาด้านขวา
วิ่งไปขวาก็มีสีฟ้าสีเหลือง
พี่อยู่ในห้อง
สีขาว
ยิงอุกกาบาตอยู่
ต้องทำอะไรอ่ะ
ไอ้โอ้โห
ไม่เชื่อผมหมอ
ตัดพี่กิ้วออกก่อนเลยเพราะพี่กิ้วแบบไปซ้ายสุดมันจะเหลืออยู่แค่3-4 คนนะน่าจะเป็นสีฟ้าสีขาวสีเหลืองสีส้มและสีส้มตาย
เอ้ยกูสามไม่ skip นะเอาหน่อยดิ
โอ้โห
ทวงคืนความยุติธรรมให้กูด้วยมอส เอาแล้ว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  ปาดแรก แน่ไม่ปาดด้วย มึงสองคนแน่
โหต้องหมดแล้วฆาตกรยังเหลือครบ
ไม่เจอศพครับแต่รู้ว่าน้องตายเพราะมีคนทุบโต๊ะคอมครับ
เดี๋ยว เรามีตาวิเศษอย่างนี้ด้วย
ผมว่าเป็นพี่ต้องกับพี่ปริน
ไม่ใช่กูครับแน่นอนแต่ว่าเป็นพี่ต้องแน่นอนครับเพราะว่าน้องกูน่าจะตายทางขวาเพราะกูเดินฝั่งซ้ายเนี่ยกูยังไม่ได้เดินขวาเลย
พอยตอนแรก
แล้วก็ตอนที่กูได้ยินเสียงทุบคีย์บอร์ดเนี่ยสักพักกูเห็นต้องเดินมาทางขวา เดินมาทางซ้าย ผมหนีต้องอยู่นะครับ
มียานวิเศษ
เรายังไปแตะมือกันที่ reactor นะไม่งั้นผมฆ่าพี่ปิ้นไปแล้วนะ
พี่ต้องจะโหวตตัวเองไหมครับถ้าเราได้เล่นกันต่อแสดงว่าพวกเราโหวตกันถูก
กูได้ยินไอ้เจร้องกูได้ยินตีร้องเย่มาทะลุฝาห้องมาแปลว่าถูก
แน่ กิ้ว
พี่ปิ้นครับ
ไร
สวยแล้ว
พี่ปิ้นไปห้องแอดมินเร็วจังอะตอนแรกพี่ปิ้นยังอยู่ฝั่งขวากับพวกผมเลย
ก็พี่เห็นเราเดินไปทางนั้นกันพี่ก็เดินลงไปข้างล่างเลย
ข้างล่างมันอ้อมไกลกว่านะพี่จะไปถึงก่อนพวกผมได้ไงอะ
กูไปถึงก่อนที่ไหนมีคนถึงก่อนกูอีกกูไม่ได้พูดท่อ คุณเบลมผมอะ
มันไม่มีข้อแก้ตัวพี่อยู่พี่อยู่ขวาแล้วพี่อยู่พี่ก็ไปซ้ายมัน
เอาที่สบายใจคือ quest พี่อยู่ทางขวาหมดแค่นั้นแหละ
พลาด
ลาก่อนพี่ปริน
ถ้าไม่จบก็มอสนี่แหละพอดีเลยโดนมอสหลอกทั้งเกม
ไม่ใช่
พี่กิ้วเหรอ
หลุดอะ
เอาพี่กิ้วอ๋อพี่กิ้วซื้อใจเรามาตั้งแต่แรก
ซื้อใจอะไรยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ
เดี๋ยวคือแต่ถ้าเป็นพี่เจเล่นี่ฮาเลยนะ
โดนมอสหลอกชัวร์ตาเนี้ย
ก็ผมโดนพี่เจเล่หลอกผมแบบโอ้โห น้องจะเสียใจมาก
จะปวดเรียบร้อยดีวีด
เย้
ไอ้ต้อง ไอ้ต้อง
ผมบอกต้นเกมไม่มีใครเชื่อผม
พี่ปินมาข้างล่างจริงเหรอ
ข้างล่างแต่ให้กูไปทางไหนวิ่งไปอย่างรวดเร็วเลย
เนี่ยคืองงมากว่าเมื่อกี้พี่ปิ๊นเพิ่งมีจิตสัมผัสบอกว่าน้องตีตายเพราะอะไรใช่ไหมแต่ก็จะเอาพี่ปิ๊นออกฉันก็แบบอะไรวะ
จริงจัง
โอเค ตอนนี้ไม่ต้องเป็น อย่ามานัวนะไม่เอาละเหี้ยเสี่ยงไม่อยู่ใกล้ดีกว่าทำไมไป ไม่รู้แล้วเนี่ยไว้ใจใครไม่ได้แล้วเนี่ยตอนนี้
จะเช็คเดี๋ยวว่า
อีกนิดเดียวเอง
ไอ้ยา
เฮ้ยตายไปสองเลยเหรอ
พริน double kill เจอตรงไหน
ไม่เจอผมวิ่งมากดอีเมอร์
อ๋อ
กดเช็คเฉย
แต่พี่กับวิกอะชัวร์ๆไม่ได้เป็นเพราะว่าพี่ทำ quest กับวิกอยู่สองคน
ๆซื้อใจเปล่า
ซื้อใจเลยอันนี้เพราะอยู่นานมากอยู่จนแบบคงไม่ใช่แล้วล่ะเพราะทำ quest 3 quest มันมีแต่ดาวน์โหลดดาวน์โหลดดาวน์โหลด
กินมะขามได้ปะ
โหวตคนกินมะขามเลย
ผมไม่รู้ถูกหรือเปล่าแต่ผมคิดว่าเป็นพี่กิว
ไม่
เพราะว่า
ไม่ใช่
ก่อนผมไปแก้ reactor ผมก็ส่องกล้องอยู่พี่กิวเป็นคนสุดท้ายที่อยู่กับพี่ปิน
วิธีการเล่นแปลกๆแฮะเพราะว่าฆ่าปิ้นโอเคเข้าใจได้แต่ฆ่าเมลอนคนแรกแสดงว่าไม่ตั้งใจให้พูดเลย
ปกติไม่ควรพูดแต่ว่าขอถามหน่อยครับฆ่ากูเข้าใจได้คือเหี้ยอะไร
ใช่
ฮะนี่ช่างไฟในตำนานเหรอ อุ้ย
เพื่อนต้อง ต้อง
เต็มกระบาล
มึงฆ่าพี่กิ้วทำไม
เกิดอะไรขึ้น
กด report ไปแล้ว
เกิดอะไรขึ้น
อะไรกัน
ใครครับ
report แล้วกูมาจากข้างบน
ผม เห็นศพพี่กิ้ว
ที่
แล้วก็เห็นต้องอยู่ในบริเวณนั้นอยู่ตรงหน้าห้องแอดมินครับ
กดไม่กูนึกว่ากู report นะเนี่ยไอ้เหี้ยคือผมมาจากตรงคาเฟ่แล้วคือเจอพี่กิ้วจะกดแล้ว
แต่ที่ผมเห็นล่าสุดก่อนผมจะออกจากห้องไฟมาผมเห็นคุณกิ้วอยู่กับคุณเจเล่
ใช่เพราะพี่เห็นเจเล่ตามขึ้นไปอยู่
ถ้าตามหลักฐานก็คงเป็นเพื่อนต้องแหละเพราะว่าตอน
ฆาตกรเหลืออยู่2เลยนะเนี่ย
แต่พี่กับวิกไม่ใช่แน่ๆเพราะว่าเดินด้วยกันตลอด
ไม่ได้ต้องกดต้องกดต้องกด
คุยกันดีๆก่อน
น่าจะแตกแล้วล่ะ
มากดให้แล้วพี่กำกับผมไม่ใช่แน่ๆแล้วคือน่าสงสัยที่สุดตอนนี้ใกล้ที่สุดตอนนี้ผมเห็นเล่
ผมเหรอ
สงสัยตั้งแต่ตอนแรกแล้วที่มากด emergency เช็คดูอะทำไมถึงเช็คดูเพราะปกติเล่ไม่เล่นแบบไม่เล่น emergency คือถ้าไม่มีเหตุจริงๆอะเล่จะไม่เช็คเว้ย
ไม่ก็อันนี้มันก็น่าลองเฉยๆเพราะผมเห็นผมส่องกล้องผมเห็นคนอยู่เป็นคู่
แล้วลองเสร็จปั๊บคือคนตายพอดีปุ๊บเลยนะ
เรียบร้อยจบเกมเริ่มเล่นเกมใหม่กัน
ไม่ใช่ก็แตก
เริ่มเล่นเกมใหม่กันดีกว่า
เริ่มเล่นเกมใหม่อะไรยังเหลือมึงอีกคน นั่นไงนั่นไง ตี
รู้แล้วใคร
เก่งมากนะ
สบายแล้ว
มาได้จนถึงรอบสุดท้าย
อีก2วิเท่านั้นน่ะอีกแค่2วิเท่านั้น
แต่ไปไม่ได้ไกลกว่านี้
คุณวิกเดินมาทำไมอ่ะ
ไม่ใช่เลยเว้ย เห็นเจเล่ทำ
ก็คือ มึงไม่สามารถทำให้พี่กำกับพี่วิกแตกแยกกันได้เพราะเขา
ใช่กูแบบกูคิดหนักมากจะทำยังไงให้เขา ไม่เชื่อใจกันวะเขาอยู่ด้วยกันทั้งเกม
เขาพูฟด้วยกันมานานมากแบบนานสัส
ๆตาโบ
เล่มึงน่าสงสัยมากจริงๆนะ
เฮ้ยพี่ผมว่าเมื่อกี้มันดูฉลาดมากเลยนะ
ไม่ในฐานะที่ผมคุยกับเมลอนในห้องแชทผมขอบอกว่าแมตช์เมื่อกี้เป็นแมตช์ที่เจเล่ฉลาดที่สุด
เป็นแมตช์ที่ฝากฝังให้กับเจเล่แบบโชว์ฟอร์มสุด
ๆโคตร MVP อ่ะ
ในขณะที่พี่วิกนั้นมีข้อตารางแบบผิด ตายนะจบเลยนะ
อย่างโชว์อ่ะ
คือรูปการมันออกทรงนั้นน่ะมึงก็คิดดูดิก็ไอ้กิ้วเดินขึ้นไปก่อนแล้วเล่ตามขึ้นไปแป๊บเดียวเลยก็ตาย
แป๊บเดียวจริงๆ
เจอกัน
อันนั้นคือทำว่าเป็น
ทำไมยืนอยู่ตรงนี้
มีให้ report แต่ไม่เห็นศพอ่ะอยู่ใน weapon ค่ะเจเล่ไม่ใช่คนฆ่า
ไม่ใช่ปิ้นไม่ใช่เมลอนแน่นอนไม่ใช่ผมแน่นอนเพราะผมอยู่กันห้องไฟ
กูยังคิดเลยว่านี่มันห้องเชือดจะชัดกูจะตายหรือยังว่า
เดี๋ยวใจเย็น งั้น
กูต้องกลัวมึงมากกว่าเพราะมึงยืนอยู่บน
งั้นก็เหลือพี่กำกับตีถูกไหม
ผมอยู่หน้าห้องแอดมินฮะ
เหมือนกัน
มุดท่อไป
ไม่แต่อยู่ข้างล่าง
พี่กำอยู่ตรงไหนนะครับ
อยู่ตรงห้องอะไรวะไอ้ที่มันนั่นน่ะไม่
แล้ว
อ่ะ
เอาอีกแล้ว
กำลังนึก
เงียบก่อนเงียบก่อน
กำลังนึกชื่อห้องอยู่ข้างล่างอ่ะแล้วจะขึ้นไปห้อง O2 ไง
เมลอนสืบสวนหน่อยเมลอน
เมลอนเงียบเดี๋ยวอันตรายอ่ะ
เออ
ผมกำลังเดาไปทางพี่กำอยู่เหมือนกันแต่แบบมันไม่มีหลักฐานอะไรไง
ผมอยู่
พี่เจนเล่นอยู่กับกิ้ว
อยู่โต๊ะแอดมินครับอยู่ที่โต๊ะแอดมิน
ไม่รู้อ่ะขอ skip ก่อนแล้วกัน
เจเล่บอกว่า you can see me เพราะว่าเจเล่คือจอห์นซีนา
เจเล่อยู่ในห้องเห็นอยู่
โดนด้วยอีกแล้ว
ไอพี่กาม
เดี๋ยว
พี่กำเอาอีกแล้วนะพี่กำ
ใช่ไหม
มือลั่นอีกแล้ว
แล้วผมสงสัยอยู่ที่พี่กำนี่แหละ
เดี๋ยวนะ
พี่กำเป็น 100% 200%
เราโหวตพี่กำไปแล้วเราอยากกด skip มากเลยขอโทษขอโทษ
ไม่โหวตพี่กำโหวตพี่กำมาถูกแล้วพี่กำฆ่าพี่วิกเสร็จแล้วเหยียบศพซ้ำด้วยนะ
ตีเป็นผู้สมรู้ร่วมคิดหรือเปล่าเนี่ย
เออแต่เหมือนพี่ตีจะเป็นผู้สมรู้ร่วมคิดยังไงไม่รู้
ฝากด้วยนะเจเล่
ได้พี่ได้ การที่เหลือให้พี่
คนไหน
เอาพี่กำเอาก่อนเอาพี่กำเอาก่อนพี่กำเอาก่อน
ได้เลย
เหยียบศพพี่วิกด้วย พี่วิกต้องไม่ตาย
แม่
ไอพี่กำ
ดูสิเป็นคนดังเชียร์มีแต่คนโบทให้
พี่วิกไม่ตายฟรีกูตายฟรีหลายรอบนะ กูฟรีฟรีเนี่ย
เหลือฆาตกรคนเดียวกับใครอ่ะ โอเค quest เราเสร็จแล้ว
พี่กิ้วทำไมพี่กิ้วแตกอะ
เอ๊ะพี่กิ้วเดินเข้าไปทางห้องไฟไม่ใช่เหรอวะ
ผมว่าพี่ตีแล้วพี่
ผมก็ว่าพี่ตี
กูก็ว่าน้องกูเนี่ยแหละ
ทำไมทุกคนผมสงสัยผมวะ ผมน่าสงสัยตรงไหน
ยูซัตอ่ะ
คุณเหมือนจะทำซื้อแบบซื้อความเชื่อใจแบบมีการ sabotage ตรงแบบ reactor แล้วคุณไปยืนตั้งแต่คนแรกเลย
ตอนแรกผมอยู่ห้องไฟพอ sabotage ปุ๊บผมก็วิ่งไปเลยเพราะว่าผมทำ quest เสร็จพอดี
ว่าเป็นคุณตีเราโหวตเลยไหมแล้วก็จบเกมนี้กันแบบว่องไว
ผมค่อนข้างสงสัย
90% คิดว่าใช่
เอางี้ผมว่าไม่ใช่เจเล่ผมอยู่กับเจเล่เยอะมาก
อ่ะไป ตามนั้น
ถ้าไม่ใช่เราก็จะแพ้เกมนี้กันนะครับ
ดึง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 
มาดิสุด
เย้ พี่กามพี่กามเอาอีกแล้วนะพี่กาม
เขาขายจะ double kill เว้ย
ขอบคุณมากๆครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวไปใหม่นะครับ
วันนี้ได้จับไข่เป็นยังครับ
บ๊ายบายครับ
โอเคครับทุกคนวันนี้ลงแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากๆที่ติดตามอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผ่ามพามด้วยนะครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ